มิค บรมวุฒิ โพสต์คลิปลูกๆทั้งสามคน ปริมเปรมปราง วิ่งเข้าไปต้อนรับคุณปู่กลับบ้าน เรียกว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับมิค บรมวุฒิ หิรัณยัษฐิติ ซึ่งปัจจุบันได้แต่งงานกับเบนซ์ พรชิตา กลายเป็นคุณพ่อลูกสามไปแล้ว ปัจจุบันมิค บรมวุฒิ เบนซ์ พรชิตามีลูกสามคน อย่างน้องปริม น้องปราง และน้องเปรม ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยทีเดียว หากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของมิค บรมวุฒิ จะรู้เลยว่าคุณพ่อนั้นหลงลูกแบบสุดๆ ล่าสุดทางด้านมิค บรมวุฒิ ได้ออกมาโพสต์คลิปวินาที น้องปริม น้องปราง น้องเปรม วิ่งเข้าไปกอดต้อนรับคุณปู่หลังกลับมาบ้าน โดยทางด้านมิค บรมวุฒิ ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า เด็กๆมารับคุณปู่กลับบ้านทุกเช้าเลย แถมงานนี้ชาวเน็ตยังแซวอีกว่าน้องเปรมสำเนาถูกต้องคุณปู่มากๆเลยจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ